อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทาวเชียงพินนะคะ
ครับผม
นี้เป็นทนายความค่ะ
ทนายความ
ค่ะประถมเรียนที่โรงเรียนเซนต์แมรี่ค่ะ แล้วก็ม.ต้นเรียนที่ราชินู แล้วก็ม.ปลายเรียนที่อุดรพิทย์ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็พอจบปริญญาตรีก็ไปเรียนเนติบัณฑิตที่กรุงเทพ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ไปเรียนโทต่อที่ มหาลัยรามคำแหงค่ะ
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงจะแทบตาย จะให้เป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่
ปกติเพื่อนๆหรือทุกคนเขาก็เรียกกันว่าโจ้นะครับ ก็ ชื่อจริงนายสัญญพงศ์ต่อสากุลเจริญ
ในใจที่เธอ
ก็
มา
เรียนจากโรงเรียนดอนบอสในชั้นประถม ไปต่อมัธยมที่อุดรพิทยานุกูล ครับแล้วก็
แค่เธอยิ้มมา
ไปเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็เรียนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือที่เขาเรียกกัน
ก็ส่งไป ถึงหัวใจ
ABAC
เธอให้ได้รับรู้ความในใจ
จากนั้นก็ ไปต่อโทที่ ABAC เหมือนเดิม จนจบปริญญาโทแล้วก็กลับมาทำงานที่อุดร
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
ตอนนี้เป็นตัวแทนประกันภัยของวิริยะประกันภัย
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
ครับ
เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
ก็ วันนั้นพอดีเสร็จธุระก็เลยแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันตอนเที่ยง กับ
ดีพอแล้วที่ได้มีเธอ
เพื่อนร่วมงานนะครับพอดีเจอดอกไม้
ได้ยินเสียง
งามกลางพงไพร
ไม่ไกล
ก็เลยขอเข้าไป
ซ่อนความลับ
รู้จักกับดอกไม้งามสักนิดนึง
ใจ
แวบแรกที่เห็นคือปิ๊งเลยเหรอ
มากแค่ไหนฉันจะไม่ยอม
ปิ๊งครับ แต่เขาคาเล่นเกมอยู่ครับ
เขา คือเขาไม่สนใจ
เขาเล่นเกม <laughs> เขาไม่สนใจต่อฟ้าฝนลมอากาศ รวมถึงคนเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเมนูอาหารเขาไม่ได้สนใจอะไรเลย
จะชอบคนประมาณเหมือนพ่อค่ะคือจะเป็นแบบ
อ๋อคือมีเนื้อมีหนังหน่อยไม่
ใช่ค่ะเป็นแบบอวบๆอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วก็แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ผอม อ๋อ อ่า
ไม่
อ้าวอย่างนี้มันเจอพี่โจ้วันแรกก็ต้อง
ไป
ปิ๊งบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ คือวันแรกเนี่ย
ไกล
วันนั้นก็เจอกันที่ร้านข้าวซอยไทยใหญ่
อ่า
ตอนแรกเดินเข้ามาค่ะ แล้วก็เหมือนแบบทำเป็นแบบไม่รู้จักใครในโต๊ะเดินมาก็มานั่งปุ๊บแล้วก็บอกว่าพอดีน้องคนนี้สวยครับผมก็เลยมานั่งด้วย
ประโยคนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร คำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป
อ้างอะไรในการติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่ง
ไม่ยากหรอกครับ ถ้าทางเขาเป็นคนกิน ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยกินไม่เลือกอยู่แล้ว หาของกินไปล่อเนี่ยไม่เหลือ ก็เอาขนมไปล่อครับ
อ่า เอาขนม
ขนมไปล่อ
ถือว่าช่วงนั้นก็ ใกล้ๆคริสต์มาสมั้งคะ
อ่า
เขาก็บอกว่ามีซานตาคลอสเอาขนมมาให้ที่สำนักงาน
ตามแผนเขาเขาเอาขนมมาล่อเขาว่านะ
ใช่ค่ะ
ตกหลุมพรางเขาไหมขนมสำเร็จไหม
ตอนแรกก็ยังค่ะตอนแรกก็แบบเขาที่เขาซื้อมาก็เป็น ข้าวตังหน้าหมูยองอะค่ะ
อ่า
ก็แบบกินไปก็แซวเล่นแบบเป็นข้าวตังที่หวานที่สุดในโลกเลย
ทะเลสีดำ ไม่มีแสง
เป็นคนที่แบบชอบทะเลอะค่ะรู้สึกว่ามันสงบมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
มองไม่เห็นทาง
นั่งคุยกันพี่โจ้เราจะไปถ่ายที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแป้งอยากได้วิวที่มันเป็นทะเลด้วยพี่โจ้ก็บอกถ้าทะเลก็เอาเป็นใต้เลยไหม
เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพี่โจ้ก็ให้ตัดสินใจว่าอ่ะจะเอาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งหาข้อมูลแล้วก็โอเคที่นี่สวยค่ะ
จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังไม่แสงดวง
ก็เลยคุยกับแป้งแล้วว่าแป้งพร้อมลุยฝนไหมถ้าฝนจะตก พอดีฝนกำลังมา
เธอแน่ใจ
กำลังจะตกโอเคมาเรามาถ่ายกันต่อตากล้องถึงขั้นว่าไม่เคยถ่ายคู่ไหนประเภทที่ฝนตกแบบนี้เลย บางครั้งฝนตกมันคืออุปสรรคชนิดหนึ่ง
ไม่นานก็
การที่เราจะปกป้องเขาเดินทางไปต่อเข้าไปถึง
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จุดที่พักได้จุดที่ปลอดภัยได้เนี่ยก็คงต้องใช้ระยะทางระยะเวลาเพราะฉะนั้นถ้ามันมีฝนตกแค่นี้เนี่ย
ทะเลสีดำ
เราสองคนก็จะฝ่าฟันไปด้วยกันเข้าไปสู่ร่มเงาด้วยกัน
กอดฉันไว้
ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นในรูปแบบไหนหรือว่าจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำทุกๆวันที่มีอยู่แล้วก็อยู่ด้วยกันให้มันดีที่สุดอะค่ะแต่ก็คือแป้งจะชอบคำพูดคำหนึ่งอะค่ะ คือเป็นข้อความที่บอกว่ารักเข้าใจอภัยดูแลซึ่งแป้งคิดว่าถ้าเอาสิ่งนี้มาปรับใช้ในทุกๆวัน ก็แบบมีความสุขอะค่ะ
จะเก็บเอาไว้วันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ถ้าไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ
บอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ถ้ายังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ